เบื้องหลังภาพความสำเร็จตลอด สามสิบ วันในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ล้วนเกิดขึ้นจากความทุ่มเทแรงกายแรงใจของทีมงานทุกคนที่จะประกาศคุณครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บูชาธรรมพระผู้ปราบมาร เมื่อมีกิจกรรมธรรมยาตราอีกทีมงานหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือ วีมอส วีมอส เป็นทีมงานพระที่คอยทำหน้าที่เตรียมสถานที่พักให้กับพระธรรมยาตรา ทีมที่สามารถเนรมิตจากพื้นที่โล่งๆที่ไม่มีอะไรเลยให้เป็นที่พักค้างที่ฉันที่ส่งน้ำที่ปฏิบัติธรรมให้กับพระธรรมยาตรากว่า สองพัน รูป เป้าหมายเป็นหลักอุปสรรคไม่มี ถึงแม้จะเหนื่อยแต่ก็ไม่เคยถอย เพราะพระทุกรูปล้วนอยากเอาบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่กันอย่างเต็มที่ เพราะทำที่ท่านได้ที่เรา ภัตตาหารหลากหลายเมนูได้ถูกจัดเตรียมด้วยความปลื้มใจที่จะได้เป็นผู้ให้กำลังแด่พุทธบุตรเนื้อนาบุญกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูป โดย วีฟู้ด ที่เดินทางมาจากทั่วทิศเมืองไทยตั้งแต่เช้าตรู่ตลอดโครงการอย่างต่อเนื่อง เนืองแน่นในทุกวัน พื้นที่อนุสรณ์สถานทุกแห่งจะเริ่มต้นของทุกสิ่งด้วยการปูผ้ากระสอบสีขาวเพื่อใช้เป็นพื้นที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆทั้งกิจกรรมเดินธรรมยาตราจุดประทีป และงานตักบาตร โดยทีม V Set Up ได้ปูผ้ากระสอบสีขาวทั้งงานธรรมยาตรากว่า แปดหมื่น ตารางเมตร นอกจากนี้ยังรับบุญตั้งสเตจเวที กล่องแดง ผ้าแดง ผ้าระบาย เต็นท์ โต๊ะ เก้าอี้ เป็นก้าวแรกของการเตรียมพื้นที่ให้กับทุกทีมที่จะมารับบุญต่อ รับบุญเดินหน้าก่อนใคร ด้วยหัวใจอิ่มเอมปีติในบุญ โคมประทีปนับพันที่ถูกจัดเรียงอย่างปราณีตท่ามกลางแสงแดดอันร้อนระอุ แต่ทีมงาน วี พีซ ก็ไม่ย่อท้อ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ จัดเตรียมสถานที่ด้วยใจที่เบิกบาน ทำทุกขั้นตอนแบบเนี้ยบเฉียบเป๊ะ ซึ่งต้องรับบุญแข่งกับเวลาที่จำกัด แต่ทุกคนก็ทำด้วยความปลื้มปีติ ได้ร่วมแรงร่วมใจเตรียมโคมประทีปที่ใช้ในธรรมยาตราปีที่ สิบสอง นี้ ทั้งหมดจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบเจ็ด โคม เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมพระผู้ปราบมาร รวมทั้งยังเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อย อำนวยความสะดวกให้กับคณะศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาร่วมงาน ให้ได้รับความสะดวกสบาย สามารถรักษาใจให้มีเพียงอารมณ์ดีอารมณ์เดียว เพื่อรองรับกระแสทานแห่งบุญได้อย่างตลอดต่อเนื่อง ตลอดกิจกรรมงานบุญอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่ตกหล่นแม้สักเพียงวินาทีเดียว ประทีปโคมไฟได้ถูกจุดขึ้นท่ามกลางความสงบศักดิ์สิทธิ์ในพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ด้วยดวงใจน้อมรำลึกถึงพระคุณที่ท่านมีต่อชาวโลกอันจะนับจะประมาณไม่ได้ และเมื่อเสร็จพิธี ทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจกันเก็บงานเพื่อเตรียมงานตักบาตรกันต่อด้วยความสุข นอกจากนี้ทีมงาน วี คลีน ก็ได้คลีนทุกเพชรพลอยให้สะอาดในทุกพื้นที่ แม้จะมืดสักเพียงใด แต่หัวใจก็ยังเปี่ยมไปด้วยแสงแห่งศรัทธาที่จะทำให้ตลอดเส้นทางธรรมยาตราสะอาดงดงาม สมเป็นเส้นทางแห่งการสั่งสมบุญ ส่งกลับอย่างประทับใจด้วยวีโมก ที่คอยทำหน้าที่บริการรถรับส่งดูแลบริการแบบใจถึงใจ พร้อมกับทีม วี Traffic ที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับพุทธบริษัทสี่ และอำนวยความสะดวกให้กับชุมชนในทุกกิจกรรมงานบุญธรรมยาตรา ในอนุสรณ์สถานทั้งเจ็ดแห่งอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แม้สาธุชนจะเดินทางกลับกันหมดแล้วแต่ทีมงานทุกฝ่ายยังคงจัดเตรียมพื้นที่กันอย่างไม่ย่อท้อ ทั้งตั้งสเตจจัดวางเก้าอี้พระ ปูเสื่อตักบาตรปูสายตักบาตรวางกล่องตักบาตรทุกทีมทำด้วยหัวใจถึงแม้จะดึกสักเพียงใดแต่ก็ไม่หวั่นไหว ตั้งใจมุ่งหน้ารับบุญด้วยความปลื้มปีติ เพื่อเนรมิตพื้นที่แห่งนี้ให้เป็นพื้นที่แห่งการสั่งสมบุญสร้างมหาทานบารมีของผู้มีบุญ ที่จะมาร่วมกันตักบาตรพระธรรมยาตราบูชาธรรมพระผู้ปราบมาร ภาพการสั่งสมบุญของพุทธบริษัทสี่ ที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญมหาทานบารมี ในพื้นที่อันเป็นมงคลนี้ ล้วนเกิดขึ้นจากความเสียสละทุ่มเทของลูกหลานหลวงปู่ โดยเฉพาะทีมงานทุกวีที่มาเตรียมงานก่อนและเก็บงานด้วยใจปลื้มปีติในบุญ ที่จะแสดงความกตัญญูประกาศคุณของมหาปูชนียาจารย์ เพราะบุญใหญ่เช่นนี้หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น ลูกหลานหลวงปู่ทุกคน ขอตามติดพระผู้ปราบมารไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม